การแต่งแต่งตั้งที่ปรึกษาอธิบดีเนี่ยนะครับ มันเป็นอำนาจของอธิบดีอยู่แล้ว จะตั้งกี่คนก็ได้ตั้งใครก็ได้
อืม
แต่ว่ามันก็ควรจะมีหลักยึดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ปรึกษาอธิบดีเนี่ย เราจะดูว่าที่ปรึกษาด้านไหนนะฮะ
อืม
นะอย่างเช่นของคุณทรายเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางด้านทรัพยากรทางทะเล
ค่ะ
ก็คุณสมบัติก็ต้องมีอย่างเช่นต้องเป็นผู้ที่มีความรู้นะฮะ
อืม
ทางด้านของทรัพยากรทางทะเลอยู่แล้วนะฮะมารีนทรายเนี่ยต้องมีนะฮะต้องเคยผ่านการฝึกอบรมมีใบอนุญาตมีอะไรพวกนี้เพื่อที่จะให้เข้ามาดูดูแลหรือว่าเอาเป็นที่ปรึกษาลงพื้นที่จริง
อืม
เพราะว่าที่ปรึกษาเนี่ยไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะครับ
อืม ค่ะ
มันต้องลงพื้นที่จริง แล้วก็เอาข้อเท็จจริงเหล่านั้นนะมาแนะนำอธิบดี ซึ่งโดยที่ผมมองแล้วผมผมมองตัวผมนะครับ ความคิดของผมเนี่ยที่ปรึกษาอธิบดีที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอธิบดีไม่ฟังหรอกครับที่ปรึกษาเนี่ย
อ้าว อ้าว แล้วจะตั้งไปทำไม <chuckles>
เขาตั้งไปนี่ก็คือ
เออ โควตา อย่างเงี้ยเหรอ?
เพื่อให้ถ้าได้ประโยชน์เขาก็จะใช้ต่อ
อา
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไล่ออกนะครับ ถูกไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
หรือยังมีอีกนะ มีหลายกรณีอย่างเช่น อย่างกรณีของอธิบดีปัจจุบันเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านมีแต่งตั้งที่ปรึกษากี่คนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าที่ปรึกษานี่มันไม่มีจำกัดหรอกครับ แต่วันนี้พูดเฉพาะคุณทรายคนเดียวเนี่ย
อืม อืม
เป็นเพราะคนอื่นเป็นที่ปรึกษาแต่ไม่พูดใช่ไหมถึง
อืม
ก็ก็เลยก็เลยอยู่ได้ต่อ
เห็นเห็นท่านบอกว่าหน้าที่อะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
หน้าที่ที่ปรึกษาคือให้คำปรึกษา ไม่ใช่ไปทำเป็นเหมือนพนักงานพิทักษ์ เอ่อ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า อะไรแบบนี้ค่ะ คือคงจะนั่งปรึกษากันอย่างเดียวหรือเปล่า แต่คุณทรายเนี่ยแกลงบทบาท แกลงไปในพื้นที่ไง มีทำคอนเทนต์ มีอะไร เอ่อ คุณสมัครมองบทบาทอย่างงี้ยังไง
มัน
มันเป็นเส้นบาง
มัน
ๆ ของการข้ามเส้นอะไรหรือเปล่า?
มันก็มันมันก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาก็จริงครับ แต่ว่าเราต้องรับฟังไงครับ
อืม
คือผมผมคิดว่าคุณทรายเขาทำคอนเทนต์ส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อที่จะให้ข้อเท็จจริงออกมา
ค่ะ
สู่สังคมนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รู้เฉพาะอธิบดีกับตัวเขา
ค่ะ
เพราะเมื่ออธิบดีก็ต้องรู้รู้แล้วก็ไม่แก้ไขปัญหาอะไรก็ไม่ได้ประโยชน์ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าการเป็นที่ปรึกษาเนี่ย อ่า อธิบดีก็ต้องฟังด้วย แล้วก็เอามาคิดพิจารณาแก้ไขปรับปรุงนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาผมเข้าใจแล้วว่าที่ปรึกษาว่าตั้งไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าหนึ่งก็คือ อย่างกรณีคุณทรายเนี่ยโอเคเขาไม่ได้รับค่าตอบแทนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า ได้ประโยชน์แน่นอน แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งคุณขอมานะนักการเมืองขอมา
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ขอมานะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่ใกล้ชิดกันรู้จักกันเกษียณไปก็เอามาเป็นที่ปรึกษานะ รายได้ที่ปรึกษาเนี่ยรวมค่า ใช้จ่ายค่าเดินทางค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วประมาณเดือนหนึ่งห้าหมื่นนะครับ
อืม อืม
ห้าหมื่นบาท นี่คุณทรายถือว่าเสียสละแล้วไม่รับเงินเนี่ย
อืม
แล้วผมเองก็เคยหลังจากเกษียณผมก็เคยได้รับการทาบทามให้เป็นนะครับที่ปรึกษาเนี่ย
เป็นที่ปรึกษาค่ะ
แต่ผมปฏิเสธไปเพราะผมยอมรับว่า ยอมรับตัวเองว่าถ้าไปแล้วก็ต้องพูดนะฮะ
<chuckles>
แล้วถ้าพูดไม่ฟังผมก็ไม่เป็น เพราะนั้นผมก็เลยตัดสินใจไม่รับเป็นที่ปรึกษานะครับ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องที่ปรึกษาผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
อา
ในพื้นที่เองเขาก็มีคณะที่ปรึกษาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ของอุทยานแต่ละอุทยานเนี่ยเราก็มีระเบียบและกฎหมายกำหนดไว้แล้วนะฮะให้มีที่ปรึกษาเป็นคณะนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เขาเรียกเป็นกรรมการน่ะที่ปรึกษาของอุทยาน
แล้ว ค่ะ
ก็จะมีการแต่งตั้ง หรือว่ามีการใครออกใครอะไรก็มีทดแทนตลอดนะฮะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นการปฏิบัติจริงในพื้นที่เพราะฉะนั้น
อืม
อธิบดีถ้าไปความคิดเห็นผมนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งที่ปรึกษาหรอกครับ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะที่ปรึกษาที่ต้องจ่ายเงินทั้งหลายเนี่ย
<chuckles>
นะเสียเงินเปล่าๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไปรายงานอะไรมาเสนอแนะอะไรอธิบดีก็ไม่ฟังหรอกครับ
ค่ะ เอ่อ แล้ว แล้วปะ
มันเพราะนั้นสรุปว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสำหรับที่ปรึกษานะครับ
<chuckles> ที่ปรึกษา